สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีกิ่งทาบของพันธุ์ฝรั่งนะครับหงเป่าสือนะครับ ซึ่ง เป็นพันธุ์ฝรั่งของไต้หวันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีรสชาติที่ดีมากนะครับ ผมซึ่งรสชาติเขาก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงครับผมทีนี้นะครับ ผมเอามาทดลองปลูกนะครับในพื้นที่ ที่จังหวัดมหาสารคามเนาะอำเภอบรบือผลปรากฏว่านะครับปลูกในพื้นที่ดินทรายก็ มีรสชาติที่หวานครับหวานพอสมควรเลยแหละนะครับผมก็เลย ทาบกิ่งเพื่อจะขยายและจำหน่ายนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรหรือว่าทาง Facebook หรือว่าทางแฟนเพจของผมก็ได้นะครับ ผมก็จะ ปักเบอร์โทรไว้ให้นะต้นนี้ก็จะความสูงก็จะประมาณ 150 นะครับ แต่ว่าทางสวนของผมก็จะมีกิ่งพันธุ์ที่มีความสูงตั้งแต่ 110เซนติเมตรถึง 170เซนติเมตรนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกซื้อนะครับ สามารถมาซื้อหน้าสวนได้นะครับ หรือว่าโทรสั่งก็ได้นะครับ ก็ส่งออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะครับ ผมก็